ออกจากบ้าน6:58 นาทีรถโล่งไม่ติดเลยค่ะ เดินทางได้สะดวกมากๆ แต่พอตื่นสายมานิดนึงเป็น7:02 นาที
รถติดมึงเป็นอะไรกันฮะมันนัดกันเหรอ มันเป็นระบบอัตโนมัติเหรอที่เราต้องติดเวลาเนี่ยแล้วเดินทางเนี่ยกูจะถึงกี่โมงฮะ
โอ้ยมันไม่สวยเลยอะรอเลี้ยว เธอใส่เถอะ700เอง
กระดูนี่สิแจ๊คใครจะใส่เนี่ย ดูสีทองสีน้ำเงินแกดูชุดฉันด้วย
นี่รอเลี้ยวใส่เถอะ อันนั้นมันรองเท้ากันสถานะเลยนะ ช่วยป้องกันสถานะผิดปกติ stun slow ทุกอย่างเลย
มันไม่สวยอะจะใส่ไปทำไม
ใส่เถอะรอเลี้ยวไม่งั้นฉันจะกำจัดแก
ไม่น่าใส่อะ
ใส่เถอะ
สวยไม่ใส่ได้ป้าแพงด้วย700แพงอ่ะ แพงอ่ะว้า
ทีนี้ดูแล้วนะ เวลาเจอตัว stun slow เยอะๆเนี่ย ออกรองเท้าต้านสถานะกันมานะคะ 700 อย่างงกค่ะ ผู้เล่นใหม่เข้าเกมด่วนเลยนะคะ รับฮีโร่ฟรีเพียบเลย และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เข้าเกมโหลดเกมเลย
นี่คืออาเซนกาและนี่คือเพื่อนของอาเซนกา
อาเซนก้า เธอไปเตะบอลกันไหม
ไม่เอาอะ
อาเซนก้านายมีแฟนหรือยังอ่ะทำไมไม่เคยเห็นนายพูดเรื่องแบบผู้หญิงเลย
เออ ช่างเหอะ อาจจะยังไม่อยากตอบก็ได้
อาเซนก้าทำไมนายไม่กลับมาดึกเลยล่ะ
นี่พวกเธออยากรู้หน้าตาจริงๆของเราใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราเปิดให้
I'm lady.
ค่ะวันที่ 22 มกราคมนี้นะคะ อย่าลืมเข้าเกม ROV นะคะ เพราะพวกเราจะได้รู้กันว่าอาเซนก้านี่เป็น I'm Lady จริงหรือเปล่า เป็นผู้หญิงจากข้างในหรือไม่ บอกเลยค่ะ ผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ได้รับของรางวัลมากมาย ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะ ของรางวัลจัดเต็มทุกปีทุกซีซั่น I'm Lady แน่นอน ทุกคนเข้าเกม ROV โหลดเกมเลย ROV
สวัสดีค่ะ
นี่ทำไมนัดมาไกลจัง บ้านฉันนี่อยู่ห่างจากที่นี่ตั้ง2 นาที
ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อแคนดี้ค่ะ
แล้วจะมาทำอะไรในค่ายของเราคะ
ก็จะมาเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเนาะขอสมาชิกในวงสัก4คนกำลังดีค่ะ ให้มาช่วยถือของ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ ที่นี่มีเลแม็กซ์ไหมเนี่ย
ทำไมมันเข้าตรงจุดจังเลยคะคุณหนู
โยนมาไม่ใช่เหรอ
โอเค
มานี่สิ
แหลกหมดแล้วคุณหนู
น้องคนนี้ใช้ได้นะเนี่ย
เอาไปเข้าโกกรุ๊ปเหรอ
ใช่ใช่ใช่เหมาะกับ
ไหนลองไปยืนด้วยกันสิ ถือกระเป๋า
เห็นไหมคนนี้เลยค่ะ
งั้นได้ค่ะ คุณแคนดี้งั้นได้เลยน้องสันเยินๆนะคะ โอเคค่ะ โอเค น้องดีม
ชื่อแคนดี้
พี่ขอโทษค่ะ การที่หนูจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในการออดิชั่นเราเนี่ยหนูจะต้องโชว์ความสามารถหนึ่งความสามารถไม่แน่ใจว่าน้องดีมเตรียมมาด้วยไหม
ค่ะ แคนดี้เนี่ยสามารถร้องเพลงจากสิ่งของที่คุณเจมส์โยนมาให้ได้
ได้ งั้นโชว์แรกพี่อยากจะให้หนูเนี่ยร้องเพลงเกี่ยวกับเลแม็กพี่อยากได้แบบเป็นดนตรีลูกทุ่งไทยๆพี่ก๊อตจักรพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
โยนมาเยอะเนาะโอเคค่ะเลแม็ก ที่หนูชอบกินรสพริกมันเผ็ดจริงๆรสสาลายก็ม่วนอร่อยจบแล้วค่ะ
อ๋อโอเค ทำไม อุ้ยแต่ก็ได้นะ งั้นพี่ให้โชว์อีกแค่โชว์เดียวก็พอกับการโชว์กินเลแม็กหนูจะเลือกกินรสชาติไหน
จริงๆแซ่บๆอย่างแคนดี้เนี่ยก็คงต้อง
โนริสาระ
โนริสัน
<laughs> ไม่ใช่ คุณหนูแคนดี้จะเอาพริกปีศาจใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอเคเอากินกันเลย แคนดี้รู้ไหมเนี่ยรสโนริโอเวอร์โหลดเขามีสาหร่ายเป็นชิ้นๆในห่อเลยที่จริงมันก็มีพริกเป็นชิ้นๆอยู่ในนั้น
อ๋อเหรอ
แต่จะกินแล้วมันก็เผ็ดนะ
หาก่อนนะ <laughs> ของจริงนี่มาเป็นชิ้นเลยอ่ะ
พริกปีศาจได้เป็นชิ้นเลยเหรอ มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วเนาะน้องแคนดี้ ในฐานะที่คุณมาออดิชั่นเป็นไอดอลแม็กเกินกราฟมันเกินกรอบ คุณหนูแคนดี้คิดว่าอะไรคือจุดขายของเลแม็กที่ทำให้ผู้บริโภคมากกว่า 93% การันตีว่ากรอบเข้มข้น และเปิดประสบการณ์การกินขนมแบบแตกต่าง เต็ม max ของจริง น้องแคนดี้คิดเห็นอย่างไร
คือความกรอบเนี่ยแหละด้วยความที่เขาเป็นหยักใช่ไหมคะเขาเป็นหยักเดี๋ยวมันจะกรอบขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะเคยแบบว่ามีรุ่นน้องที่โรงเรียนโทรมาบอกว่าเนี่ยเคยแอบกินที่ตอนหอประชุมก็หยิบเลยแม็กขึ้นมากัดอย่างเงี้ยคุณครูต้องสั่งอพยพ
มัน 10 กว่าปีแล้วเลแม็กยังไม่มีเลยนะเคนอะไรนะแม่แคนดี้
ไม่รุ่นน้องโทรมาบอก
อ๋อโอเค
คุณครูต้องสั่งอพยพเลยเพราะคิดว่าแบบตึกจะถล่ม
เด็กเผ็ด อ๋อ
<laughs> มันกรอบเกินอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่สำคัญมันมีพริกจริงๆด้วยเนาะ
จริงๆเนี่ยค่ะ
โอเคน้องแคนดี้ก็คำถามก็มีแค่นี้นะพี่กับทีมงานแล้วก็ลูกค้าที่นั่งดูอยู่พี่มองว่าน้องผ่านออดิชั่นรอบนี้นะคะ
งั้นหนูเลือกสมาชิกได้เลยใช่ไหมคะหนูขอเลือกน้องคนนั้นคนนั้นคนนี้แล้วก็ลูกค้าก็ได้ เอามาเติม
เออให้มาเต้นๆได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพี่จัดให้นะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สัมภาษณ์มาตั้งหลายคนแล้วไม่มีใครจะมีจุดเด่นเลยเอาเข้ารอบไปอย่างนั้นแหละจะมีไหมเนาะคนที่ประสบความสำเร็จแถมโด่งดัง
ป้าขอเข้าหน่อยนะจ๊ะ ขอหน่อยนะจ๊ะหนูจ้ะ
เข้ามาทำไมอ่ะป้า
ไม่ ป้าคือป้าก่อน
อย่ามาทำแหย่อย่ามาทำทรงเถอะป้าตลกไม่ต้องมาแกล้งจะแสดงหรอจะแสดงยังไงล่ะไปกวาดบ้านเถอะกินไม่กวาดทางมะพร้าวก็ได้นะไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอก
หนูเอ้ย ป้าก็พอร้องเพลงได้อยู่ลูก
โอ้ยไม่ตลอดเลยอะ ไม่ปิดกั้นการมองเห็นละกันร้องสิ
พี่ดีมบังตา แม่จ๋าพี่ดีมบังหนู
โอ้ พี่เคย
เก่งมากเลยนะ
โอ้โอ้พี่ดีโอ้อย่าใจร้ายอย่าเป็นอันตรายกับนางไม้นานที เอามาตอบลูกทีอย่ามาทำเป็นเมยอย่ามาทำเลแม็กตอบบ้างก็ได้ พี่ดินอย่ามากินเลแม็กอย่ามากินโนริตอบบ้างก็ได้ พี่ดินอย่ามากินเผ็ดไส้อย่าไปกินพริกปีศาจตอบบ้างก็ได้ พี่ดินอย่าไปกินเลแม็กกินเยอะมันรกแก๊สตอบบ้างก็ได้ คุณป้าคะ คุณป้าไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย หนูตามหาคนแบบป้านานมากคนที่มีพรสวรรค์ แต่ก็ควรตกนรกไปซะนะคะ ความสามารถมีแค่เนี้ยบอกเลยค่ะ เทียบเคียงกับ T-Pop เบอร์ต้นๆได้เลย และอย่าลืมนะป้า น้อยคนบนโลกที่จะทำแบบคุณป้าได้เสียงไพเราะเสียงสูง high note H1M711 ป้าทำได้ห่วยบรรลม โอเคป้าที่หนูเอาเฮ้ยตกใจคิดว่าอะไรถามสุดท้ายนะป้า ในฐานะที่คุณมาออดิชั่นเป็นไอดอลแม็กซ์เกินกราฟมันเกินกรอบคุณป้าคิดว่าอะไรคือจุดขายของเลแม็กซ์ที่ทำให้ผู้บริโภคมากกว่า 93% การันตีว่ากรอบเข้มข้น และเปิดประสบการณ์การกินขนมแบบแตกต่างเต็ม max ของจริง คุณป้ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ ยาวดีเนาะป้าชอบกินเลแม็กอยู่แล้วนี่ป้าขอหน่อยจ้า นี่ป้าชอบกินทั้งสองรสเลยลูกเอ้ย นี่รสโนริ overload กับรสพริกปีศาจ extra chili มันไม่แปลกหรอกลูกที่ผู้บริโภคมากกว่า 93%เขากินเลแม็กแล้วเขารู้สึกแตกต่าง มันเป็นขนมที่เข้มข้น มันเกินกราฟของจริงเนี่ย แม่อยากให้ทุกคนได้กินค่ะ โอเค เท่าที่หนูฟังคำตอบของคุณป้ามาเนี่ย หนูได้รู้คำตอบแล้ว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยว่าคุณป้ายังไม่ถึงขั้นนั้น งั้นให้ป้ากลับเลยไหมลูก ไม่ได้ไม่ผ่าน งั้นป้าขอตัวละจ้ะ โอเค เย้เลิกกันแล้วโอเคเลิกว้าวใครมันอยู่ข้างหลังกูวะ
ทำอะไรกันเนี่ย
คุณน้อง เจ๊ขอถามหน่อยสิพอดีเมื่อวันเจ๊แอบได้ยินน้องคุยกันน่ะ ที่จริงเจ๊ก็ไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกนะ แหมได้ยินไกลเหมือนกันนะคะเจ๊แหม เจ๊เนี่ยได้ยินว่าติดใจโคนใหม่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 ดีอะไรทำนองนี้นะคะมีอะไรปรึกษาเจ๊ได้นะ เจ๊ไปกันใหญ่แล้วเนี่ย หูไม่ดีละโคนใหม่ที่หนูพูดเนี่ย หมายถึงโคนนี้
Nestle Extreme Cone โคน gen ใหม่กับ 2 รสชาติ กับนี้จ้าสตรอเบอรี่ซันเดย์โคนดูอัลมอนด์สิ โห ทุ่มท่วมเลยอะอัลมอนด์ชิ้นกรุบกรุบไอติมเนื้อเนียนมาก ตัดกับซอสสตรอเบอรี่ฉ่ำๆแล้วโคนสีชมพูหวานแหววกรอบกรอบ ซอสสตรอเบอรี่ให้มาจนกลางโคนฟินไปจนสุดโคนเลยกับช็อกโกแลตนักเก็ตปลายโคน double choc บราวนี่โคน ที่มาพร้อมกับชิ้นบราวนี่นุ่มหนึบท็อปปิ้งด้วยซอสช็อกโกแลตกรุบกรอบ กลางโคนมีไอศครีมช็อกโกแลตเข้มข้น โคน dark choc เข้ม มีซอสช็อกโกแลตชุ่มฉ่ำอยู่ข้างในไอติม และปิดท้ายด้วยโคนช็อกโกแลตนักเก็ตเข้มข้น อร่อยได้จนถึงปลายโค
น โอ้ยฟินน่ะ และอยากจะบอกนะว่าแต่ละคำเนี่ยสร้างความเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเลย กินตอนไหนก็เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมานานบังมากคุณแม่
อ๋อ
โคนใหม่เองเหรอ
นี่แหละจะเจ๊โคนนี้นี่แหละ วันหลังอ่ะ ไม่ต้องมาแอบฟังอะไรแล้ว มาถามกันได้เลย
Nestle Extreme Cone Gen ใหม่เซอร์ไพรส์ทุกคำ อร่อยล้ำทุกโคน ราคาเดิมแค่ 25 บาท หาซื้อได้แล้วที่7-Eleven หรือร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย